ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ดาวรุ่งมาเพียบ แมนยูยังไม่ฟูทัพ เมาลุ้นประเดิมรับแข้งลีด ปีศาจแดงของกุนซือเอริกเทนฮากประกาศรายชื่อ ยี่สิบหก ขุนพลสำหรับการทัวร์ปรีซีซั่นที่นอร์เวย์ โดยยังขาดสตาร์หลายรายเกมดวลลีดส์ยูไนเต็ดลุ้นประเดิมเมสันเมาท์สตาร์ป้ายแดงลงเป็นตัวจริง ในศึกฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรคืนวันพุธที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ ปรีวิวฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรวันพุธที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แมนยูไนเต็ดปะทะลีดส์ยูไนเต็ดเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถ่ายทอดสด เอ็ม ยู ที วี สนามอูเลวันสตาดิโอนสนามกลางนอร์เวย์ แมนยูไนเต็ดจบฤดูกาลที่แล้วในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยอันดับที่ สาม ได้โควต้าไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มในฤดูกาลหน้าพ่วงด้วยแชมป์คาราบาวคัพอังกฤษแต่ชวดแชมป์ เอฟ เอ คัพอังกฤษหลังพ่ายแมนซิตี้หนึ่งต่อสองในนัดชิงชนะเลิศความพร้อมในเกมนี้เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวดัตช์ยังคงไม่สามารถใช้งานบรรดาผู้เล่นที่ก่อนหน้านี้ติดภารกิจกับทีมชาติอย่างมาคัสแรดฟอร์ดบรูโน่ เฟร์นันเดส แฮร์รี่ แม็กควาย กาเซมิโร่ และคริสเตียน เอริกเซนที่ยังไม่ได้ฝึกซ้อมอย่างเต็มรูปแบบทำให้น่าจะเป็นโอกาสของบรรดาแข้งที่ไม่ได้ติดทีมชาติและดาวรุ่งทางด้านดาบิดเดชาเพิ่งแยกทางกับทีมหลังหมดสัญญา และจะไม่มีชื่ออันโตนี ดอนนี่ ฟานเบก อองโตนี่ มาร์กซิยาล และดีนเฮนเดอร์สันอยู่ในทีมโดยสตาร์ชาวบราซิเลียนเพิ่งจะลงซ้อมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาขณะที่เฮนเดอร์สันซึ่งอาจจะยังไม่ฟิตมากพอที่จะเล่นเนื่องจากเพิ่งจะฟื้นจากอาการบาดเจ็บยาว แต่มีข่าวดีคือลิซานโดร มาร์ติเนซ ทอม ฮีตันสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาฝึกซ้อมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันกับเมสันเมาท์ที่เพิ่งย้ายมาจากเชลซีด้วยค่าตัวรวม หกสิบ ล้านปอนด์ก็มีโอกาสได้โชว์ฝีเท้าเช่นกัน ส่วนการจัดทัพคาดว่าเทนฮากจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยที่เจดอน ซานโชจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าพร้อมกับมีโชล่าชอริเทเร่และอามัดเดียโลขนาบข้างในพื้นที่ริมเส้นขวาและซ้ายตามลำดับ ขณะที่ในแดนกลางเป็นหน้าที่ของเมสันเมาท์ เฟร็ดและคอบบี้ไมนูคอยเดินเกมทางด้านตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กใช้งานราฟาแอล วารานและลิซานโดร มาร์ติเนสคุมหลังบ้านอยู่ด้านหน้าผู้รักษาประตูอย่างทอมฮีตันที่ทำหน้าที่เฝ้าเสา ฝั่งของลีดส์ยูไนเต็ดตกชั้นลงมาเล่นในเวทีแชมเปี้ยนชิพอังกฤษอีกครั้งหลังจบฤดูกาลที่แล้วในเวทีลีกสูงสุดด้วยอันดับที่ สิบเก้า พร้อมกับแต่งตั้งดานิเอล ฟาเคผู้จัดการทีมชาวเยอรมันเข้ามาคุมทัพเพื่อสู้ศึกในซีซั่นนี้ สภาพทีมในเกมนี้ฟาเคจะไม่มีมาร์คโรกา สจวตดัลลัส ลุยส์ซินิสตอรา จูเนียร์ฟีโป ไทเลอร์อดัมและแจ็คแฮร์ริสันที่บาดเจ็บรวมไปถึงเพิ่งปล่อยตัวไทเลอร์อดัม อดัมฟอร์ชอ โจเอลโรเบิร์ต โรบินคอช แบดเดนแอรอนสันออกจากทีมนอกจากนี้ผู้เล่นที่เพิ่งเสร็จสิ้นจากภารกิจทีมชาติอย่างโรดิโก โมเรโน แดเนียล เจมส์ ลานมุดคริสเตนเซน มักซิมิเลียน โวเบอร์ อิลลองเมสลิเย คริสเซนซิโอ ซัมเมอร์วิล และวิลเฟรด ยอนโตยังไม่ได้ฝึกซ้อมอย่างเต็มรูปแบบ ส่วนการจัดทัพคาดว่าฟาเคจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง โดยที่แพทริกแบมฟอร์ดจะได้ผนึกกำลังในแดนหน้าร่วมกับโจเกลฮาร์ดพร้อมกับมีจอร์จินโยรุตแต่และแซมกรีนวูดประจำการในพื้นที่ริมเส้นขวาและซ้ายตามลำดับ ขณะที่ในแดนกลางเป็นหน้าที่ของดาโก้ กียาบี้และเจมี่ แชคเคิ้ลตันคอยเดินเกมทางด้านตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กใช้งานเลียมคูเปอร์และลุค อายลิ่งคุมหลังบ้านอยู่ด้านหน้าผู้รักษาประตูอย่างดานี่ฟานเดนโฮเวลที่ทำหน้าที่เฝ้าเสา รายชื่อนักเตะที่คาดว่าจะลงสนามแมนยูไนเต็ด สี่ สาม สาม ทอม ฮีตัน อารอน วาน-บิสซาก้า ราฟาแอล วาราน ลิซานโดร มาร์ติเนซ อัลบาโร่ เฟร์นานเดส เมสัน เมาท์ เฟร็ด คอบบี้ ไมนู โชล่า ชอเรติเร่ เจดอน ซานโช อามัด ดิยัลโล่ ลีดส์ ยูไนเต็ด สี่ สี่ สอง ดานี่ ฟานเดนโฮเวล โคดี้ ดราเม ลุค อายลิ่ง เลียม คูเปอร์ ปาสกาล สเตา จอร์จินโย รุตแต่ ดาโก้ กียาบี้ เจมี่ แชคเคิ้ลตัน แซม กรีนวูด แพทริก แบมฟอร์ด โจ เกลฮาร์ด ดาวรุ่งเพียบ แมนยูเผย ยี่สิบหก แข้งเตรียมอุ่นลีดเกมแรกปรีซีซั่น ทัพผีแดงกลับมารวมตัวกันเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียกความฟิตในช่วงปรีซีซั่น โดยเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมได้เลือก ยี่สิบหก แข้ง ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นนักเตะดาวรุ่งที่จะได้โชว์ศักยภาพเพื่อสร้างความประทับใจให้กับนายใหญ่ชาวดัตช์ สำหรับการทัวร์ปรีซีซั่นที่นอร์เวย์ไม่มีชื่ออันโตนี ดอนนี่ ฟานเดอเบก อองโตนี่ มาร์กซิยาล และดีนเฮนเดอร์สันอยู่ในทีม โดยสตาร์ชาวบราซิเลียนเพิ่งจะลงซ้อมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่เฮนเดอร์สันซึ่งอาจจะยังไม่ฟิตมากพอที่จะเล่น เนื่องจากเพิ่งจะฟื้นจากอาการบาดเจ็บยาว ขณะที่มาร์คซิยาลซ้อมที่แคดิงตันเมื่อไม่กี่วันก่อน แต่ยังไม่ฟิตหลังจากที่เพิ่งฟื้นจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาในเกมที่พบกับเจ้าสัวน้อยฟูแล่มเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ส่วนฟานเดอเบกยังต้องแยกซ้อมเพียงลำพังเพื่อฟื้นฟูร่างกาย ด้านอัลบาโร่ เฟร์นันเดสกับอามาด ดิยัลโล่มีโอกาสจะได้สร้างความประทับใจให้กับเทนฮากหลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับการเล่นยืมตัวกับเปรสตันและซันเดอร์แลนด์ตามลำดับ ส่วนอีซักแฮนเซนอาโรน มักซี่โอเยเดล และชาลีซาเวตสามดาวรุ่งรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ได้ลงฝึกซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ และมีชื่อเดินทางไปอุ่นเครื่องปรีซีซั่น ด้านเมสันเมาท์สตาร์ใหม่แกะกล่องมีลุ้นได้ลงเล่นเปิดตัวกับแมนเต็ดหลังย้ายจากเชลซีช่วงซัมเมอร์นี้ ลิซานโดร มาร์ติเนซหายเจ็บบริบูรณ์แล้วและเจดอน ซานโช ราฟาแอล วาราน เฟร็ดกับอารอน วาน-บิสซาก้ากำลังพยายามที่จะเรียกความฟิตให้เต็มร้อย ขณะที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูตอนนี้พวกเขาไม่มีดาบิดเดคาแล้ว ส่วนอันเดโอนาน่าก็ยังไม่ได้ย้ายมาจากอินเตอร์มิลาน นั่นทำให้ทอมฮีตันคงจะได้ลงสนาม รายชื่อ ยี่สิบหก นักเตะที่เตรียมลงเล่นเกมอุ่นเครื่องพบลีดส์ ยูไนเต็ดวันพุธที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ ผู้รักษาประตูทอมฮีตัน นาธานบิชอป มาเตโกวาส กองหลังอัลบาโร่ เฟร์นันเดส รีดเบนเนต วิลฟิช มาร์ค คูราโด ลิซานโดร มาร์ติเนซ ราฟาแอล วาราน อารอน วาน-บิสซาก้า แบดดอน วิลเลียมส์ กองกลางโทบี้ คอเยอร์ เฟร็ด แดนกอร์ ฮันนิบาล เมดบรี อีซัก แฮนเซน อาโรน คอบบี้ ไมนู เมสัน เมาท์ มักซี่ โอเยเดล ชาลี ซาเวต กองหน้าอามาด ดิยัลโล่ โนแมน เอเมรอง โอมารี ฟอร์สัน โจฮิลกิว เจดอน ซานโช โชล่า ชอเรเทเร่ เมสัน เมาท์เตรียมที่ประเดิมสนามเกมแรกให้กับแมนยูไนเต็ดในเกมวันพุธที่ออสโล โดยทีมของเอริกเทนฮากจะลงอุ่นเครื่องปรีซีซั่นแรกกับลีดที่อูเลวาสตาดิโอน เมาท์ย้ายมาจากเชลซีด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่เขาไม่ได้ลงสนามมาตั้งแต่เดือนเมษายน เนื่องจากปัญหาที่กระดูกเชิงกราน ซึ่งต้องเข้ารับการผ่าตัด นอกจากนี้ลิซานโดร มาร์ติเนซที่พลาดลงเล่นตลอด สิบสอง เกมสุดท้ายของฤดูกาลที่แล้ว เนื่องจากกระดูกฝ่าเท้าร้าวในเดือนเมษายน แต่ปราการหลังทีมชาติอาร์เจนตินารายนี้ก็รวมอยู่ใน ยี่สิบหก คนที่บินไปนอร์เวย์เมื่อวันอังคาร ทอม ฮีตันได้รับการคาดหมายว่าจะได้เฝ้าเสาแทนดาบิดเดเคอาในเกมพบกับทีมตกชั้น หลังจากผู้รักษาประตูชาวสเปนยืนยันออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดหลังอยู่มานาน สิบสอง ปี ยูไนเต็ดกำลังเจรจากับอินเตอร์มิลานเพื่อคว้าตัวอองเดโอนาน่ามาเป็นมือหนึ่งคนใหม่ โดยเทนฮากหวังจะสรุปข้อตกลงนายทวารชาวแคเมรูนก่อนที่สโมสรจะออกทัวร์ปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาในสัปดาห์หน้า เริ่มพุธนี้แล้ว เปิดโปรแกรมแมนยูรับแข้ง แปด นัดปรีซีซั่นสำหรับเกมปรีซีซั่นแมนเต็ดจะต้องเดินทางไปเล่นทั้งที่ยุโรปและอเมริกา โดยมีโปรแกรมเตะ แปด นัดดังนี้ สิบสอง กรกฎาคมพบลีดส์ ยูไนเต็ดสนามอูเลวันออสโล นอร์เวย์ ยี่สิบสอง นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย สิบเก้า กรกฎาคมพบโอลิมปิกลียง สนามเมอร์เรฟิลด์ เอดินเบิร์ก สกอตแลนด์ ยี่สิบ นาฬิกา ยี่สิบสอง กรกฎาคมพบอาร์เซนอลสนามเมทไลฟ์สเตเดียม นิวยอร์ก สหรัฐ สี่ นาฬิกา ยี่สิบหก กรกฎาคมพบเร็กซ์แฮม สนามสแนปดราก้อนสเตเดียม ซานดิเอโก สหรัฐ เก้านาฬิกาสามสิบ นาที ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมพบเรอัลมาดริดสนาม เอ็น อาร์ จี สเตเดียม ฮูสตัน สหรัฐ เก้านาฬิกาสามสิบ นาที สามสิบเอ็ด กรกฎาคมพบโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ สนามอัลลีเจนสเตเดียม ลาสเวกัส สหรัฐอเมริกา แปด นาฬิกา ห้า สิงหาคมพบลองสนามโอลด์แทฟฟอร์ด แมนเชสเตอร์ อังกฤษ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้า นาที หก สิงหาคมพบแอตเลติกบิลเบาสนามอาวีวาสเตเดียม ดับลิน ไอร์แลนด์ ยี่สิบสอง นาฬิกา อดีตมือกาวเผยสิ่งที่แมนยูจะรับจากอันเดโอนาน่าหากปิดดีลสำเร็จ ชาก้าฮิสลอปอดีตนายทวารพอร์ตสมัธและเวสต์แฮมยูไนเต็ดเชื่อว่าอังเดโอนาน่าจะนำความเป็นผู้นำมาสู่ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากพวกเขาปิดดีลได้สำเร็จ แมนยูไนเต็ดกำลังจะได้ตัวโอนาน่านายด่านจากอินเตอร์มิลานมาร่วมทีมหลังบรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับผู้เล่นได้แล้วโดยคาดว่าพวกเขาจะยื่นข้อเสนอใหม่ไปให้อินเตอร์ในสัปดาห์นี้หลังก่อนหน้านี้เคยยื่นไป ห้าสิบ ล้านยูโร แต่ถูกปฏิเสธกลับไปซึ่งเชื่อกันว่าจำนวนเงิน ห้าสิบห้า ล้านยูโรน่าจะเพียงพอสำหรับปิดดีลดังกล่าว ฮิสลอปเผยว่าเขารู้สึกประทับใจในตัวโอนาน่าเพราะเขามีความเป็นผู้นำซึ่งจุดนี้แหละที่ดาบิดเดคาไม่มี ทุกอย่างที่ผมเห็นผมรู้สึกประทับใจมากๆฮิสลอปกล่าวกับ อี เอส พี เอ็น เอฟ ซี จริงอยู่ที่ดาบิดเดคาเซฟลูกยิงน่าเหลือเชื่อตลอดหลายปีที่ผ่านมาแต่สิ่งหนึ่งที่มันกระทบต่อเกมของเขาตอนที่เขาโชว์ฟอร์มได้ดีคือเขาไม่ใช่ผู้นำในแบบที่ผมคิดว่ายูไนเต็ดต้องการในตำแหน่งนั้น ในเกมแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศที่อินเตอร์มิลานเตะกับแมนซิตี้สิ่งที่ผมประทับใจมากที่สุดคือความเป็นผู้นำและแสดงความเป็นตัวเองของโอนาน่าซึ่งผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขาดสิ่งนี้ในตำแหน่งนั้น ผมไม่มีปัญหากับเรื่องฟอร์มการเล่นแต่เรื่องความเป็นผู้นำผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องมีสักหน่อยซึ่งโอนาน่าตอบโจทย์ในจุดนี้ เกิดอะไรขึ้นหากอันเดโอนาน่าเฝ้าเสาแมนยูขอขอบคุณบทความจากบอบู เมื่ออันเดโอนาน่าย้ายเข้ามาเป็นตัวแทนของดาบิดเดยา หนึ่ง ผู้รักษาประตูผิวดำคนแรกในพงศาวดารปีศาจแดง สอง เปอร์เซ็นต์ การครองบอลของปีศาจแดงน่าจะสูงขึ้นกว่าเดิมเพราะเขาสามารถใช้เท้าต่อบอลกับเพื่อนร่วมทีมแถมวางบอลยาวได้แม่นยำกว่าผู้รักษาประตูคนเดิม สาม ลดค่าใช้จ่ายให้แมนเต็ดได้พอสมควรเพราะค่าเหนื่อยน่าจะไม่ถึง สองแสน ต่อสัปดาห์ สี่ ไม่ต้องลาทีมไปเล่นในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นเพราะประกาศอำลาทีมชาติแคเมรูนไปแล้ว ห้า ห้ามแสดงความผิดพลาดออกมาเด็ดขาดเพราะหากทะลึ่งพลาดท่าเสียประตูง่ายๆบอกได้คำเดียวครับว่าเละ ใครครับที่เละเอริกเทนฮากสิครับน่ากลัวมากขอบอก แมนยูล็อกตัวเฮนเดอร์สันห้ามย้ายทีมจนกว่าจะได้มือหนึ่งคนใหม่ ดีนเฮนเดอร์สันจะยังคงอยู่กับแมนยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกต่อไปจนกว่าทีมของพวกเขาจะสามารถปิดดีลในทวารมือหนึ่งได้ในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ตามรายงานจากฟุตบอลสามหกห้า หลังจากที่ดาบิดเดคาแยกทางกับทีมปีศาจแดงไปเมื่อสัปดาห์ก่อนหลังหมดสัญญาพวกเขาก็เปิดฉากไล่ล่ามือกาวคนใหม่โดยกำลังมีการพูดคุยกับอันเดโอนาน่ามือหนึ่งของอินเตอร์มิลานอยู่ในขณะนี้ ในขณะเดียวกันแมนยูก็มีข่าวใกล้จะได้ตัวซีออนซูซูกิผู้รักษาประตูดาวรุ่งลูกครึ่งกาหน้าญี่ปุ่นวัย ยี่สิบ ปีมาร่วมทีมด้วยค่าตัวเพียง ห้า ล้านปอนด์ด้วย โดยในขณะที่ทั้งสองดีลยังไม่ได้ข้อสรุปทางยูไนเต็ดก็มีแผนที่จะยังไม่ปล่อยตัวดีนเฮนเดอร์สันผู้รักษาประตูตัวสำรองออกจากทีมแม้จะมีข้อเสนอยื่นเข้ามาแล้วก็ตาม นอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นทีมที่แสดงความพยายามอย่างหนักในการดึงเฮนโดกลับไปเฝ้าเสาให้พวกเขาแบบถาวรในซีซั่นหน้าหลังจากที่พวกเขาทำการยืมตัวมาใช้งานเมื่อฤดูกาลก่อน เฮนเดอร์สันเคยยึดตำแหน่งตัวจริงของแมนยูในช่วงท้ายซีซั่น สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด แต่หลังจากที่โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานในช่วงปรีซีซั่นเขาก็สูญเสียตำแหน่งมือหนึ่งกลับไปให้เดยาอีกครั้งก่อนจะถูกปล่อยยืมตัวในยุคของเอริกเทนฮาก หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ